ฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้ นักเรียนชายไม่ได้มีแค่คนสองคน จะหาตัวเจอได้ยังไงล่ะเนี่ย อะไรของนางนี่ เอาละจ้ะวันนี้มีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาทุกคนต้อนรับเธอด้วยนะ นี่ เดินชนฉันแล้วทำไมไม่ขอโทษ ซื่อจองพ่อเธอได้บอกไหม ว่ามีลูกสาวบริษัทไหนเข้ามาใหม่ ไม่มีนะนางนี่ระดับสี่ฟังให้ดีนะ โรงเรียนเรามีชนชั้นแบ่งชัดเจน ลูกท่านประธานบริษัทใหญ่หรือข้าราชการชนชั้นสูงจะอยู่ระดับหนึ่งหรือสองแต่อย่างเธอน่ะ มันระดับสี่เพราะฉะนั้น อยู่เงียบๆซะ
ระดับสี่เหรอ ฉันไม่ได้สนใจ เพราะไอมิชิดากยองค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเว็บตูนเรื่องปฏิบัติการลับบุกโรงเรียนไฮโซ ถ้าใครที่ชอบแนวแอคชั่นเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเปิดมาก็น่าสนใจแล้ว
ผูกปมให้คนดูอยากค้นหามาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย อีกทั้งเรื่องนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบนางเอกเก่ง สายบูไม่ต้องรอไม่ต้องง้อพระเอกให้มาช่วย แต่เห็นภายนอกเธอดูโหดๆอย่างนี้เนี่ย จริงๆแล้วเธอน่ารักนะ อ่านไปอ่านมาก็คือรู้สึกว่านางเอกคนนี้น่ารักมากๆ งานภาพสวยการดำเนินเรื่องไม่เร็วไม่ช้าเกินไป ซึ่งเรื่องราวก็จะกล่าวถึงดากยองที่ต้องการจะแก้แค้นประธานลี ที่ทำให้เธอสูญเสียบอสคนสำคัญไป เธอเลยเลือกที่จะไปเก็บข้อมูลจากลูกของประธานลี
เจ๊ง ก็เลยต้องปลอมตัวเป็นสาวมัธยมปลายไปเรียนในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตามหาว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นลูกชายของท่านประธานลี แล้วตอนนี้ก็เจอแล้วสองคนที่น่าจะเป็นลูกชายของท่านประธานลี นั่นก็คือจาฮยองกับฮันจองอุน แต่ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะใช่ลูกชายของท่านประธานลีหรือเปล่า ก็ต้องให้ทุกคนไปร่วมหาความจริงด้วยกันค่ะในเว็บตูนเรื่องปฏิบัติการลับบุกโรงเรียนไฮโซ